Hello everyone สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แอดก็มาพร้อมกับสำนวนที่ว่า ชาติหน้าตอนบ่ายๆค่ะ ชาติหน้าตอนบ่ายๆนะคะ ในภาษาอังกฤษค่ะ เราสามารถใช้คำนี้ได้ค่ะ When pigs fly. When pigs fly. ฟังดูแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้เลยใช่ไหมคะ ก็ในเมื่อหมูเนี่ยไม่มีปีกซะหน่อย แล้วมันจะบินไปได้อย่างไรล่ะ มันเป็นไปไม่ได้และไม่มีทางเกิดขึ้นด้วยค่ะ และนั่นล่ะค่ะ ก็คือความหมายที่แท้จริงของสำนวนนี้ค่ะ เอาละค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างแรกค่ะ I might wake up early tomorrow to clean my room. Yes, you will do that when pigs fly. ตัวอย่างที่สองค่ะ Can I borrow your money? When pigs fly. และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างที่สามค่ะ Do you think Mary will quit smoking if her brother asked her to? Yeah, when pigs fly, even her parents can't convince her. แล้วพบ